โอลีเชียดมึงมายังไงเนี่ย เออ โอเคคือเอาง่ายๆคือกูแข่งชนะมึงแล้วก็มึงก็มาใช่ไหม นั่นดูนั่นน่าจะตัวตีว่ะ เดี๋ยวกูไม่ได้จะมาเข้ากลุ่มด้วยใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันได้ตัวละครง่ายขนาดนี้มันก็เหี้ยมากเลยนะ และช่างแม่งเพราะว่ายังไงกูก็ไม่เข้าใจพวกมึงอยู่แล้วโอเค ข้าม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 ผ่านข้ามผ่าน เอาละ โอ้ยมึงจะรีเวนอัดฉากเหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย เออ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 อืมอืม ไอเกมชุมกาชาเวตอะไร โอ้โห เอากูมาแข่งในสนามโลกเนี่ยมึงเอากินบ้านี่มาแต่ไหนเนี่ย เอา ไอ้เหี้ยกูจำตัวละครผิด เกือบเสียแต้มเลยไหมล่ะ เออนี่จำตัวละครตัวเองได้แล้วมันก็ชิบหายอยู่นี่แหละ มาเล่นกันเป็นทีมเล่นกันเป็นทีม เออได้แต้มหนึ่งแล้ว เอาแล้วสรุปกูเล่นกับใครวะเนี่ย ใช่ไอ้เรื่องนี้เนี่ยแหละที่กูเก่งสุด เอาไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยแม่ง เอาตีพลาด แม่งทำไมทุกครั้งมันไม่ต้องตีพลาดเลยวะเออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เออเออจับทางได้แล้วจับทางได้แล้ว เอา โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยว เอา ไอ้เป็นอะไรนี่ เออเออเออได้ได้ได้ยัง ยังไม่ได้เวนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียนี่ เอา คือยังไงวะเนี่ย เอาเอ้ยเฮียนี่ เออสามแล้ว นี่อย่าบอกนะกูต้องเอาให้ถึงแปดนัดไอ้เหี้ยเอ้ย เอา ฮะ ไอ้เหี้ยแบบนี้ก็ได้เดี๋ยว เอา คือไม่จับทางยากอะไรขนาดนี้วะไอ้บอกบานนี่ ไอ้นี่กูถึงไม่อยากเล่นสามคนเพราะมันเล่นสามคนแล้วมันจะชิบหายนี่ไง พวกมึงก็อย่าตีลงพื้นเยอะดิว่ามึงตีออกให้ห่วงนอกสนามหน่อยก็ดี เอ้ยเหี้ยแบบนี้เนี่ยแหละ เสมอกันแล้วโว้ย แล้วกูตัวตัวละครกูมันจะกากเลยถ้วยขนาดไหนก็ตามเถอะ ใช่มันกากถึงขั้นที่แบบ โอ้โหเพื่อนมึงเลิกปวดหัวดิ เออโดนไปสักน็อกนึง คือเอาให้คู่ต่อสู้มันตายมากกว่าจะให้มันแบบมีชีวิตอยู่อะเพื่อน พวกมึงทำเหี้ยอะไรกับเพื่อนกูไว้ฮะ โดน คือกูไม่กล่าวชนะกูกะกระทืบอย่างเดียว เอา เอาไอ้เพื่อนเหี้ยมึงไปไหนอะ โอ้โหไอ้เหี้ยจากที่จะดีแม่งเสือกเสียแต้ม ห้าเท่ากันแล้ว ง้างไปเต็มเหนียวเลยเพื่อน เออเยี่ยนี่เลยหกคะแนนแล้ว ง้างอีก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  เออง้างอีก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันจะล็อกเอาคนเดียวเลยเรื่อย โอ้ลีเชียด เริ่มสติหลุดแล้ว เอาดีๆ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 เออ เออ นี่แหละ กูเอาล็อกเอาคนเดียวเลยแม่ง ล็อกเอาคนเดียวแม่งนี่แหละห้าสุดเดี๋ยวนะ โอ้ว้าว ไอ้เครื่องที่กูจะใช้สุ่มกาชาแม่งมีไว้ประดับ เออ ดีเชียดต่อไป เอาง่ายๆคือมันมีตัวละครใหม่ไหมขอร้อง กูรำคาญไอ้แกนี่ชิบหายเลยไอ้ ไอ้สองตา มึงเงียบดิ เออ เอาอันไหนก็ได้แหละ คือว่าไม่ได้ส่งผลที่อะไรกันในเรื่องนั่งหนา เอออะไรอีกวะ มันกลัวอะไรวะ รู้สึกเหมือนกับแบบเจอเพื่อนเก่าอะไรแบบนั้นเหรอ เออไปหนึ่งนะ เออ นี่แหละ เอาจริงคือกูเล่น กูเก่งป้อง กูเก่งป้องกันมากกว่าอีก เออ นี่ไง ล็อกเอาท์ อินเตอร์เทนเมนต์ ง้างแล้วก็ฟาดใส่เต็มเหนียว ไอ้เหี้ยนี่มันการล็อกเอาคนเดียวเลยนี่หว่า โอ้ยแม่งการล็อกเอาเลยพวก เชียนี่ อุ้ย ขอโทษด้วยครับ ตั้งใจอ่ะ เอ้า โอ้โห ดูนั่นน่าโกรธที่กูไปเผลอทำเพื่อนมันเกือบตายอ่ะ เอาทำพลาด เออ ได้แต้มคืนแล้ว เอาจริงคือมันแบบมีแล้วแบบเป็นการเล่นแบบ คือเอาจริงคือกูไม่ได้เก่งแบบการเล่นแบบเลื่อนไปนู่นเลื่อนไปนี่ กูไม่ได้เก่งขนาดนั้น เออโดนน็อกเอาท์ไป เออ <laughs> ไอ้วิธีโง่ๆนี่แม่งก็ใช้ได้ด้วย เอาไอ้เหี้ยนี่คือกูจะชนะไหมเนี่ยถ้าเกิดกูยังเล่นมั่วๆอย่างนี้อยู่ เอ้ยห้าเท่ากันมันยังไม่เอาอ่ะ อย่าเผลอพลาดโดนท้องนี่เลย เอ ได้เจ็ดแล้ว แต่จริงคือกูไม่ได้เก่งเฮียเลยขนาดนั้น ครึ่งๆกลางๆอ่ะ โอ้ฟัก
ไอ้ดอกมันอยู่
อืม
เกมเที่ยอะไรเนี่ย
เอ้ยอย่าพึ่ง เอา
เหมือนกันดีนะ แล้วกดวิ่งมันคืออะไรอ่ะเขาคนนี้กดวิ่ง
เฮ้ยอย่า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 
เธอกลัว
เหลือแค่ลูกเดียวแล้วเราก็ชนะแล้ว เอ้ยไปกูอยากทำให้มึงน็อก เอา
อ่าจบแล้วว่า
เก้าเก้าลูกมึงว่าเขาว่าไง โอ้ยสัตว์กูจะบ้าตาย เร็ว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 อ้าวเหี้ย แม่งเอ้ย หลุดมือ กูรู้แล้วไอ้เกมเชี่ยนี่มันหลุดมือง่ายกับตกกล้วยเข้าปาก
เขาคอยแบบบิวตี้บ่ถือได้หรอ
โอ้ยแม่งกูจะแพ้เฉยๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวเกมเที่ยใครได้
กูจะอัดพวกมึงให้ยับเลย เฮ้ยเร็ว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 ไอ้เหี้ยเกือบเกือบตายแหละ
ไม่มีเซิร์ฟปกตินะถ้าจะบอกว่าเซิร์ฟ
เกินไปปกติไม่กระไดเลยวะ
สมองเขามีกระโดดเซิร์ฟเลย
เอา ยังได้อยู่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 
มันมีเกียร์ไอ้ดอกเกียร์ให้แต่ก็คือใส่
เออได้เก้าแล้วเท่ากันแล้ว เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอันสุดท้าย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 โอ้ยแม่งใครเติมช้าวะ เอาจริงกูเกลียดไอ้คนเล่นใช้มือ คือไอ้นี่นี่แหละปัญหาปะ
กูใช้เบรกโลเป้าไง
เฮ้ยเอาดีๆ เอาพอกดแบบนี้ก็ไม่โดดอีกเอาอะไรวะเนี่ย
กดเน้นๆมันจะเป็นกติแบบแห้งเลยดอก คือคนนั้นชนะ เอาไอ้เฮียมันจบไปเลย
เอายังไงวะเนี่ยคือมึงต้องเอาเท่าไหร่อะคะแนนอะคือสิบเหรอ ฮะ คือมันจะสิบหรือมันจะเท่าไหร่สิบเอ็ดหรือยังไง ยังไงวะเนี่ย
มันแลนเองอัตโนมัตินะ
อ่ะฮะ
เพราะเขาสมามีบอลแลนด้วยเอง <laughs> เฉพาะนะ
มึงไปปรับเอาเองดิวะ เอ้ยเหี้ยแล้ว สิบเอ็ดแล้วฮะมึงจะเท่าไหร่ไอ้เหี้ยนี่ กูอยากจะชนะให้เร็วๆแล้วกูอยากไปกลับไปต้มมาม่าแดกแหละ
กดชาร์ตี้มันก็มีแห้งเลยดอก
ใช่ไอ้ตรงกดชาร์จมันคือตรงไหน
แค่กดชาร์จเฉยๆไม่ดอก
สิบสองนั่นเองอ๋อ
เดี๋ยวดูเกมเฮียเนี่ย เกมเฮีย
และกูก็ไม่ได้บานด้วย
เกมเฮียไม่ดอก
เหี้ยชิบหาย
มันมี มันคือเครื่องกดกาแฟ
ก็แค่ร้านกาแฟไม่ใช่
ใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้น
โอ้กูรำคาญไอ้เหี้ยนี่ทันทีเลย เห็นว่ามึงหาตัวละครให้กูใหม่ไม่ได้เหรอฮะโอ้ยไปเหี้ยอะไรเองด่าวะเนี่ย
เยี่ยมทำไมโคตรดอกไม่ที่จะบอก
อะไร ก็แค่ไอ้นั่นแค่ร้านกาแฟเองไอ้อย่างมึงเป็นบ้าเลยไปซื้อกาแฟตอนกลางคืนวะ อะไรอีก โอ้
เฮียซะไว้ดอก
น้ำมนุษย์ เดี๋ยวนะไอ้น้ำที่มึงว่านี่คือน้ำอะไร
น้ำป่าเฮียมีป่าด้วยมีหูด้วย
อ่ะ นี่เดี๋ยวนะกูต้องมาแข่งกับไอ้แกเนี่ยนะ
ที่
ขอตายได้ไหม
ดอกกินแล้วฉันรู้สึกเป็นมนุษย์เลย ดูใส่ดอก
โอ้ยแม่งกูจะบ้า โอ้ยกูยังถ่ายคลิปอยู่ไอ้เหี้ยนี่ อย่า โอ้ย
ก็แค่กดค้างเอาไว้ก่อนนะแล้วบอกกัน
เอา
นี่
เดี๋ยวนะ โอ้ยแม่งนี่บอกแล้วกูจะไปเข้าแก๊งกับไอ้โปโตโร่นี่กูไม่เอา เอา ไอ้เหี้ยน้ำทำไมมันบังคับยากจังพอถึงตอนนี้เนี่ย
มันทำง่ายของกูเฮีย แต่เดี๋ยวดูให้แบบ
โอ้โห ไอ้เหี้ย เมื่อเมื่อกูแพ้ไปเลยเถอะไอ้เหี้ยถ้ามึงจะขนาดนี้อ่ะ
จะหูไปดอกเกมเฮียใส่เป็นเกมยอคอนไหนแม้จะโบราณรักก็ตามเลย นี่เขามาบ่
เข้ามาบอ
แล้วมีเฮียอะไรวะ
เอ้า เดี๋ยวนะมึงแพ้ง่ายขนาดนี้เหรอ
ก็ให้มึงแพ้ง่ายเลย มันยังไม่เอาจริงดอก
แต่ถ้าเกิดกูแพ้กูต้องไปเป็นไอเด็กเสิร์ฟให้มันกูไม่เอา
มันยังไม่ใช่สุนัขเลยหรอกมีศักดิ์ได้ยังไม่จริง
เออ ไอ้เหี้ยป่านนี้ยังได้หนึ่งแต้ม ไอ้สารยำเอ้ย
เดือนน้ำได้รู้สึกเป็นมนุษย์อีกครั้งดอกไอ้เหี้ย ดีโอเค
อ้าวแล้วมึงไม่ใช่มนุษย์เหรอ
ว่าไม่ได้ใจอ่ะกินไปแล้วแม่งเกือบจะใช่มนุษย์เลยไอ้เหี้ย
มึงเป็นตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยถ้าเกิดมึงดื่มเข้าไปแล้วไม่ใช่มนุษย์เดี๋ยวนะไอ้น้ำที่มึงดื่มไม่ใช่นมใช่ไหม ไม่เรามั่นใจได้อ๋อสิ่งนั้นมันคือนม
มึงไม่ได้อยากเชื่อเขาดับลมไงดอก เพราะมันมาเป็นลูกไง
อะไรเป็นลูกนะ
มันมาเป็นลูกไง
เออสามต่อสามเลยเว้ย ให้กูตายไอ้กูไม่เป็นเด็กในแก๊งมึงหรอกไอ้ลอตเตอรี่โง่เอ้ย อ้าวกดพลาด เออ กูอัดมึงให้ยับไปเลยก็ได้ จริงกูอยากอัดให้แกนี่ให้มันได้นับไปเลย มันมีแค่ป้องกันกับบุกอะมันมีไอ้สองตัวอย่างนี่แหละ เอาจริงกูกูไม่สนว่ากูจะชนะหรือไม่ กูอยากอัดมึงให้ยับมากเลยไอ้แก กูไม่อยากเป็นเด็กในค่ายฝึกมึงโอเคไหมฮะ อยู่ดีก็ไม่เป็นเด็กในค่ายฝึกไอ้แกนี่กูไม่เอาอ่ะ นี่แหละวิธีกลโกงของกูไอ้เหี้ย เอามาวะไม่สิบสามก็ต้องสิบสองนี่แหละ โอ้โห โกงเหมือนกันนี่แกนี่ เอ้ย เอ้ย ยังไม่ตาย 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 ไอ้แกนี่มันตายยากจังวะ เออ นี่แหละ คือจริงกูอยากใช้ท่านี้มากเลยนะ แต่กูใช้ไม่เป็นเนี่ย เอาจริงไอ้คนที่มันเล่นเกมนี้มันต้องมีท่าที่ไวขนาดไหนวะเนี่ย นี่คือสิ่งที่เรียกกันว่าการเล่นเป็นทีมเว้ยไอ้แก เอ้าเฮียกดผิด ไม่ นี่คือสิ่งที่เรียกกันว่าการเล่นเป็นทีมจริงนะ
คือเฮียเขาบอกเขาเฮียมันกดแล้วมีน้ำนั้นหรือเปล่า มีน้ำเลือดด้วย
ไอ้แกนี่
คือเฮียเขาดูเรามีน้ำเลือดแน่
แล้วมึงเอาเรื่องมาจากไหนวะ
ไม่มีน้ำลายด้วย
ฮะ อย่าน้ำลายทำเหี้ยอะไรก่อน
จริง เฮียเฮียเฮียอะไรก็ดูกินน้ำ
คล้ายๆกับคนเสพยาเลย
ก็ไม่หนักเขาตัวนี้อ่ะ ก็ว่ากินน้ำเขาตัวนี้เลยก็ได้ดอก
ไม่
ดูดิ
กูจะดูยังไงกูเล่นเกมอยู่กูบอกเลยว่ากูจะอัดคลิปมึง
มึงดูหน้ามันก่อน
กูจะอัดคลิป
อาเขียเหียเขาดอกจะมีแบบง่ายสุดเลย
คือมึงจะให้คนที่แบบเพิ่งโหลดมาได้เกมสองวันให้เล่นโหมดยากนี่มึงเอาความคิดมาแต่ไหนฮะไอ้เบื้อ
หน้าตาอย่างผีเลย
อืมบอกได้ฮะ เอาแล้วไงอ่ะบอกได้แล้วไงบอกได้แล้วไง
ตายังแห้งจริงอ่ะจะกดยังเงินมา จะกดยังแห้งเลย
เอาง่ายกูอยากเตะไอ้อาจารย์เหี้ยดีมากเลยกูไม่ตามตื้อกูไม่เลิก โกงเหรอ โอเคอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เสียเปรียบ โอ้โหเยี่ยโดนกูทีไรแม่งกระโดด แน่แน่แน่
ได้แค่สองเลยเลย
เฮ้ยเร็วอย่า เอ้ยไม่ใช่ผลมันมีหนึ่งอันเดียว เอาไว้ชนะอีกเหี้ยไม่งั้นกูได้ลาออกจากค่ายนี่แน่ ใช่คุณจำลูกสโนว์กับไอ้ลูกปิงปองนี่ไม่ได้เหตุผลเหรอ มึงจะจำง่ายๆได้ไงวะ ไอ้ที่ลูกสโนว์เป็นอะไรที่มึง ชนะไหม
ได้ได้ โอเค
เออชนะไอ้เหี้ย
มาดูไส้ก่อน นี่มึงจะตกใจอะไรก่อน
โอเค
เดี๋ยวดูนี่
แล้วก็เฮ้ย แล้วก็ขอบคุณด้วยที่เอ่อ มาร่วมในเกมที่เอ่อมีกีฬาในการตกบ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าเกมยี่ออกปีไหนจนก็เอาไว้ค่อยมาคลิปกันครั้งหน้าอะไรกันนะครับ งั้นผมขอลาไปก่อนสำหรับช่องของ ไม เอ็ม เจ ดี
เหมือน
นะครับ